วัสดีค่ะแล้ววันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าเพิ่มนะ กลับมาจากบ้านแล้วนะ กดแป้งก่อนแป้งเอามา
พอใจ
หืม
แต่งหน้าด้วย
เอาเบบีไปซ่อนไหนอ่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย
มันเอาเบบีไปซ่อน
แม่อะไรอ่ะ มะม่วงเหรอ
อืมเย็นฟัน
แม่ของหนูกินไม่ได้
ค่อยๆจิ้มค่อยๆจิ้ม ปล่อยก่อน มานี่
คนละตลับเลย ต่อไป อันเน่ อันเน่เจอแล้ว ลูกแมวหายเกิดอุบัติเหตุลูกแมว
ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดมันเอาไปซ่อน
ไม่ พูดเฉย
ใครเอาเหมียวไปทอด
ไม่รู้
ต้องกินหรือเปล่า
อืม
ๆหรือว่าโจรเข้าบ้านมา แม่ดูกล้องวงจรเหรอ
อืม
ปัดแก้ม หาฟูไฟ อันเก่า ถือตะกร้าอันเก่ามา เออ เห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
แม่เปิดให้หนูหน่อย เปิดให้หนูหน่อย เปิดให้หนูหน่อย ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะ อ้าว What the hell เดี๋ยวก่อนนะ ทาฟูชิฟี่ก่อน ยา ปุ๊บ ต้องระวังเด็ก5 ขวบด้วยนะ ยิวิชาอย่าเพิ่งเล่นลูก มันจะพังของแม่ จ้าลูกจ้าจ้าจ้าไปดีๆเด้อ อันนี้ขนาดไม่ได้รีวิวเลย
ไม่เห็น
เธอเอาจีจี้ไปไหน ลูกหนูอยู่ไหน
ป้าแจเปิดให้หนูหน่อย ป้าแจนี้ไว้อะไรอ่ะ
ตรงนี้
เหรอ
นี่ไง
จะได้เหรอ
ใช่
จีจี้อยู่ข้างในทำไมลูก ไปเข้าไปน้อง
จะเอาน้องมาเหรอ
เอาใจมาหยิบเอาน้องเร็ว
ไหน อ้าว หนู มาตรงนี้ทำไม
ระวังระวัง
โอ้โห
เอาส้มเช้งไปด้วยเออ
ส้มเช้ง
อันนี้ส้มจุก
เหรอ
ส้มเช้ง
อันนี้ส้มฉุน
อันนี้ส้ม
อันนี้ส้มเช้ง
อันนี้ช่องเค็ม
จึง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 
อ้าวเจอ ที่ไหนนะคะ
คอดำ
เห็นไหม
ลูกแมว
แม่น้องเจ็บไหม
มีแต่ส้ม
ไม่เจ็บ
เหรอ
มีแต่ชื่อว่าส้ม เพราะชอบส้ม
เล่นกับน้องได้ไหม
มันมีประโยชน์
หนูทำอะไรมา อ๋ออยู่ข้างในใช่ไหม โอเค
อืม อย่าเอาไปหลาย
อย่าไป
ให้อุ้มหน่อย ให้อุ้มหน่อยให้อุ้มหน่อย
โอเค โอเค แม่น้องหิวนม
เดี๋ยวก่อน
โอเค โอเคไหม โอเคไหม
ดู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 
อุ้มมาได้ไหม ป๊าป๊าดู โอ
โอ้ยเล่นแต่แมว
เมื่อกี้เหมียวมันแอบอยู่ตรงนู้น
อืม
เออเบบีเบบีมันไอ้นี่แหละ
แม่มันเอาลูกไปซ่อน
เมื่อกี้มันอึ
ป๊าป๊าไอ้
ออกมา
ไปกดปุ่มอะไรไม่รู้
โอเค
Google ก็เป็นสีดำอะไรก็เป็นสีดำหมดพื้นมัน แก้ได้เฉพาะ ลายกับไอ้
โอเคไหม
เออ
ให้น้องนอน โอเค
โอ้ยโอ้ย นักจัดแจงแมวนี่ไหม
อืม มันจะแจงมันล่ะ เฮ้ยยังไม่หลับไม่มืนตาเลย
โอ้ยเพิ่งเกิดยังไม่ถึงวันเลย
เมื่อกี้มันลืมตาไม่ได้
ชอบอีเนี่ยชอบอีสามสี
แม่
อืม
ขีดอายไลเนอร์
อีอ้วนอีอ้วนมันรักลูกมันไม่ดื้อเลยคราวนี้อีอ้วน
อืม
หรือมันหมดแรง
มันเหนื่อยมันด้วยแหละ
น้องนอน
ทีนี้ส้มจิ้ม อันเนี้ยชื่อส้มฉุน ส้มจุก อันนี้ส้มเช้ง
อืม
แม่ขออุ้มน้องหน่อย เอา
อะไรนะปากแดงๆน่ะสมเมียนั่นน่ะ
ส้มงัว ส้มปลาน้อย
สมมั่ว
ส้มปลาน้อย
เออ เพิ่นในรักสัตว์ มากกว่าพี่เด้ ไอ้นี่เนี่ย
รักทุกตัว สัตว์อะ
พอใจมันชอบอยู่แต่ว่ามันเป็นคนขี้เดียด
อืมไอ้นี่เนี่ยอุ้มรัก เออ
อุ้มน้องได้ไหม
ได้อุ้มเบาๆระวังน้องหลุดมือ เอาน้องมานอนก่อนเร็วเอาน้องมานอน
เออ โตขึ้นมาก็ แม่ก็จะไปใส่เกลือเขาหางเขา
แม่มานอนทับน้อง
แมวแล้วป่านนี้
ไม่ทับไม่ทับ
โอเค
ใส่ข้างในนี้
แม่นี้มันกันเหรอ
ถ้ามันรำคาญมันก็จะกัด มีแต่เครื่องสำอางอยู่หน้าจะอีหยังดอก
แม่ รอบนี้หนูเขียนอายไลเนอร์
ตัว
อ่ะ
โอเค
ไอตัวที่มันชื่อส้มเช้งอ่ะมัน ตัวมันอ่อนเกินไป
อืม
เล่นกับมัน
เพื่อนเอ้ย คักหลาย
เพิ่นถามแมวโอเคไหมเพิ่นว่า
อืม เพิ่นรักสัตว์เด้เพิ่น
นู่นอันนั้นรักอยู่ข้างหลังรักสวยรักงามแต่งหน้าอยู่นู่น
รักสัตว์เด้
ให้น้องนอน แม่ดู
อืมอืม
โอ้ไปเรียนจะเรียนสัตวแพทย์บ่ลูก
หนูไม่อยากขายแมว
แม่ อยาก
หนูจะเป็นคนเก็บขี้แมวใช่ไหม
เอาแล้วซื้อแมวมาทำไมล่ะ
ผมคือครับ อิหยังอีกเป็นไงน่ะ
พ่อใหญ่อันนี้เมาก็มาลองสิแม่ อายุแม่ยิ่งน้อยกว่าป๊าป๊าอีกป๊าป๊าแก่กว่าแม่อีก
จักบอกอีหยังดอกเว้ย
เอ้า
อืม
อยากเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ากลัวมันมากหลายปล่อยมันหน่อย
เอาส้มจุกนอนกันเร็ว
โอเค โอ้ยโอ้ย
มันไม่ได้ทับมันไม่ได้ทับมันไม่ได้ทับมันจะเอานมให้ลูกกินเอามาวางไว้
ไป เอาน้องมาให้กิน
อันจัดแจง
น้อง
เอาน้อง
กินนม
กินนม
เอาน้องอันยัดใส่นมทีนี้น้องไม่กินทำไมไม่กินนมเหมือนวะ
แม่อย่าเล่นน้อง
แม่ไม่ได้เล่นแม่เอาน้องไม่กินนม
อะไร
มันจะเอาให้มันดู
แม่ดูมันทับกัน
เออไม่ทับหรอก
แม่ทำไม มันออกมา
มันอื้อออกมา ผลคักหลาย
นี่นะอันที่ทาอะไร
อืม
ตรงนี้
มันซ่อนมันมากเลย เออ
เด็กเด็กอ่อนโยนได้เพิ่น
โอเค อยากให้น้องนอนก่อน
ไปแต่งหน้าต่อ
ให้น้องกินนม
ไอรินก็กินนมกับแมวเร็ว
เนาะ
จุ๊บเต้าแมวเร็ว
เมื่อกี้หนูกินนมแม่ไปแล้ว
อ๋อหนูกินนมแม่ไปแล้ว
อืม
นี่มันจับน้องจุ๊บจุ๊บอยู่
โอเค
เออ มันซ่อนหลาย
อืม
เอ้าทำไมมัน
แม่เสร็จแล้ว
ซ่อนหลายเอ็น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 
เรียบร้อย
โอ้ยน้องจุ๊บนมอยู่ปล่อยก่อน
ให้น้องกินนม
โอ้
เออ
ต่อไป
เปิดแย่งเหรอ
แม่มันแย่งกัน
ไม่นี่เหมือนเจ้าน่ะแย่งแมวไม่ใช่แมวมันแย่งกัน
ยัง
เอามันมาไว้ตรงนี้เลยบ่
ไม่เดี๋ยวก็ออกไปอากาศมันร้อนมากเลยเอามันเข้ามานอนเล่น
โอเคนะ
อืมเย็นเย็นเออตอนกลางคืนก็ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม ตอนกลางวันไอ้ตัวดำนั้นมุดออกไปเกือบตกขอบปูนลงไปตรงข้างแท้งน้ำมันมุดออกไปเองมัน
อืมอืม
คนน่ะเป็นเฝ้าแมวอยู่ ปล่อยน้องกับน้องจุ๊บเต้าอยู่
แต่ของหมาน่ะมันสกปรกกว่าอีก
อืม
เข้าใจ
ไปนี่ไป
ปิดไว้ แม่เล่นกับน้องได้ไหม
น้องกินนมอยู่อย่าเพิ่งมาจับ
โอเค
ถ้าจับตอนนี้น้องจะขี้ใส่มือ
โอเค
ถ้าน้องรำคาญน้องจะขี้ใส่มือ
โอเค
ขนาดสวย
อย่าเอาผ้าห่มมาให้น้องกู
สวยเกินไปเหรอ เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยว หาเครื่องสำอางก่อน อันนี้ แพงกว่า
แม่นี่ไง
ซื้อมาแจก
ไม่ใช่ของคนนั้นมันของคน
อันนี้ของหนูเหรอ
อืม
อันนี้เอาไว้ห่ม
เออ
ใช่ไหม โอเค ไม่นอนเหรอ โอเคไหม โอเค
โอ้ย ตอนลูกฉัน
แม่
ตอนมันมีแมว
ทำไมน้องชอบนมแม่
เป็นลูกแมว
อืมเด็กเบบีก็ต้องกินนมแม่
เหรอ
เดี๋ยว วีวีสวย เอมี่ฮานานาจากลูกแมว อย่างไม่ระมัดระวัง
ฟังก่อนนะ
กินนมอย่าไปจับอย่าไปจับ
แม่ทำไม น้องมันกินนมข้างล่าง
แต่งหน้าต่อ เอามาให้ดูเฉยๆถ้าดูจริงๆนะคือผิดกฎหมาย
อืมน้องกินข้าวอยู่
โอเค
วางอีนี่ก่อน หาไม่เจอ พวกเครื่องสำอางอะไรแบบนี้ ชอบเหมือนกัน
โอเค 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 โอเคไหม
เอาแป้งทับลงไป
โอเค มันขึ้นรถเลยค่ะ เข้าใจ เติมละเอามาใส่แก้ม
อะไร
ไม่ หนูไม่ทาหนูจะทาลากิว
พอใจพอได้แล้วลูกมันจะหมดมันจะเล่นมันเดียวให้หมดเหรอหืม
ไม่ได้เล่นคนเดียวจะให้หมด
แม่ไม่ซื้อให้อีกแล้วนะถ้าจะใช้เปลืองขนาดเนี้ย
แม่จริงด้วย
เล่นได้แป๊บเดียวแล้วก็หยุดแล้วก็ลบออก แค่เนี้ย
โอเคไหม เล่นกับแมวได้ไหม
อย่าเพิ่งเอาน้องออกมาน้องกินนมอยู่
จับได้ไหม
จับได้ลูกลูกเบา
แม่ทำไมมัน ออกมาเลยอ่ะ
อืม
ไปพอ เก็บ โชว์ โอเค